สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่วงนี้ครับผม ผมขออนุญาตมาต่อยอดคลิปที่ผมลงคลิปสั้นไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตลงให้ให้ดูเลยนะครับ เรื่องราวที่ผมจะพูดถึงตรงนี้มันก็คือเรื่องของบัตรประชารัฐนั่นแหละครับ ผมไม่มีปัญหาเรื่องการยกเลิกบัตรประชารัฐนะครับ เพราะว่าถ้าใครขอยกเลิก ผมไม่มีปัญหา ผมเองผมก็เป็นคนจนที่ถือบัตรประชารัฐเหมือนกัน รายได้ผมก็ไม่ได้ดีหรอกครับ แต่ทำไมผมถึงอยากให้ยกเลิกบัตรประชารัฐมาฟังตรงนี้ครับ บัตรประชารัฐเดิมแล้ว โครงการเริ่มต้นมันอยู่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งรัฐบาลประยุทธ์ให้ไปลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคมช่วงนั้นนะครับ ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรก็ฟังวิทยุนะเขาบอกให้ไปลงทะเบียนผมก็ไป เมื่อผมไปลงทะเบียนแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดสิ่งหนึ่งก็คืออะไรครับ ความช่วยเหลือจากภาครัฐก็ตามเข้ามาในภายหลัง ผมไม่รู้หรอกว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนปัจจุบัน มีโทรทัศน์ก็เหมือนไม่มี เพราะผมไม่ได้รู้เรื่องเลยรู้ราวอะไรเลยว่ามันเป็นยังไง สุดท้ายการไปลงทะเบียน ในครั้งนั้นครับ ของบัตรประชารัฐที่ผมได้ไปลงทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมได้เงินมาจำนวน สามพัน บาทครับ เพราะผมมีรายได้ต่อปีไม่เกิน สามหมื่น บาท ส่วนคนที่มีรายได้ต่อปีเกิน สามหมื่น บาท ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับในปีแรก ถัดมาในปีที่สองก็มีการลงทะเบียนซ้ำอีกครั้งครับ แต่ครั้งนี้ ประชาชนส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียน ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่ายังไงก็จะไปลงทะเบียน เพราะตัวเองอยากจะได้เงินจากภาครัฐช่วยเหลือตรงนี้ส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นคนที่โกหกชาวบ้านไปทั่วว่าตัวเองจนครับ เพื่อไปรับผลประโยชน์ตรงนี้จากภาครัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงไม่แปลกใจเลยว่ามีคนลงทะเบียนมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกนะครับ แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็เกิดปัญหาตามหลังมาที่ ผมได้ยินจากคนที่ไม่ได้รู้จักกันโดยบังเอิญ เขาเป็นคนขายไม้กวาดที่เดินทางลงมาหาดใหญ่สงขลา เขาเล่าเรื่องให้ฟังหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ผมจะมาเล่าตรงนี้เลย คืออะไร ฟังครับ ที่บ้านเขาครับ หมู่บ้านที่เขาอยู่ เขาคือคนจนครับ แต่ไม่มีสิทธิ์ได้ลงทะเบียนบัตรประชารัฐ เหตุผลเพราะ ผู้ใหญ่บ้าน ไม่พา กลุ่มของตัวเองนั้น ไปเข้าระบบลงทะเบียน ผู้ใหญ่บ้าน กีดกันคนในหมู่บ้านไม่ให้ไปลงทะเบียนบอกว่าให้ลงได้เฉพาะญาติพี่น้องของตัวเองเท่านั้น แล้วญาติพี่น้องตัวเองคือใคร คือคนรวยๆนั้นแหละครับ ที่จะเอาไปลงทะเบียน เพื่อหวังจะหาผลประโยชน์จากภาครัฐ แล้วสุดท้ายครับ เขาก็ไม่ได้ลงทะเบียนกัน คนจนนะครับ ทีนี้ไอ้คนที่แกล้งรวยเนี่ยก็ไปลงทะเบียนกันเยอะแยะ มีบัตรประชารัฐแล้วไม่พอ บางคนมีบ้านให้เช่า มีเงินเยอะแยะ มีเพชรทองเต็มคอ จนตรงไหนครับ เห็นไหมครับ คนเหล่านี้โกหกว่าจน ทั้งๆที่ความจริง เขาไม่ได้จนเลย ผมมาพูดตรงนี้หมายความว่าไง ผมมาบอกว่า ภาครัฐเองนั่นแหละครับ ที่ไม่สนใจจะตรวจสอบตั้งแต่ต้นว่าคนจนจริงๆมีหรือเปล่า มีแต่การเอาคนจนไม่จริงนี่แหละ ไปสวมสิทธิ์ คนจนก็เลยไม่ได้สิทธิ์ ทีนี้มันไม่ได้มีแค่นี้ มันจะมีอีกส่วนนึงคือ คนจนจริงๆที่ขอไม่รับโครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยจากภาครัฐบาลในตอนนั้นเพราะอะไรครับ เหตุผลที่ขอไม่รับง่ายๆเพราะว่าไม่ชอบรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยในขณะนั้นครับ แล้วไงต่อครับ พอไม่ชอบรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ก็พานไม่ขอรับโครงการต่างๆที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาช่วยเหลือแล้วพูดหล่อๆเท่ๆว่าไม่อยากรับหรอกเดี๋ยวจะเป็นหนี้เป็นสินกันเปล่าๆแล้วก็ที่สำคัญเราพอจะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ขอรับดีกว่าให้คนที่เขาลำบากกว่าไปรับแล้วกัน ครับ มันก็คือเริ่มต้นคือประยุทธ์จันทร์โอชาทำโครงการสวัสดิการแห่งรัฐได้ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็มีบัตรประชารัฐโผล่เข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งแรกเลยเนี่ยที่หาดใหญ่เนี่ยผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาใช้กันยังไงแต่ผมมารู้ในภายหลังก็มี ห้างโอเดียน ช้อปปิ้งมอลล์หาดใหญ่ แล้วก็ เค แอนด์ เค ซุปเปอร์ค้าส่งรวมทั้ง โวก ของหาดใหญ่ด้วยนะครับที่เขารับบัตรประชารัฐในช่วงแรก ต่อมาก็มีร้านค้าเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหลายๆร้านรวมทั้ง ไดอาน่าหาดใหญ่ก็รับบัตรประชารัฐด้วย ทีนี้ยังไงครับ ที่ผมบอกตรงนี้ผมพูดถึงตรงนี้คืออะไรที่ผมอยากจะให้ยกเลิกบัตรประชารัฐเพราะอะไรครับ ยกเลิกบัตรประชารัฐเพราะว่า ไม่มีการต่อยอดจากภาครัฐอย่างถูกต้องบัตรประชารัฐเองไม่ได้มีการเอาคนที่ถือบัตรประชารัฐนั้นไปแก้ปัญหาให้ถูกจุดคืออะไรครับพาคนเหล่านั้นไป ไปสอบถามว่าอยากมีอาชีพอะไรเพิ่มเติมไหมอยากฝึกงานอะไรหรือเปล่าเมื่อมีการฝึกงานเกิดขึ้นคนจนที่ไม่มีอะไรทำอยู่ในปัจจุบันก็จะได้มีรายได้เพิ่มในอนาคตถ้าเป็นไปได้ฝึกงานให้เขาทำหาทุนให้เขาไปประกอบอาชีพแล้วก็ไล่เขาออกจากความจนให้ได้มันก็ง่ายนิดเดียวไม่ต้องต่อยอดอะไรเพิ่มเติมในบัตรประชารัฐครับคิดแค่นี้เองคิดได้ไหมครับแต่ทีนี้รัฐบาลเอง สนใจอย่างเดียวคือบัตรประชารัฐคือฐานเสียง ยกเลิกไม่ได้จะเอาบัตรประชารัฐมาหาเสียง อาจจะเติมเงินลงในบัตรประชารัฐเพิ่มเติมเป็นไปได้ในอนาคตทีนี้ รัฐบาลเดิมอย่างรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ท่านไปแล้วใช่ไหมครับ รัฐบาลเพื่อไทยก็มาจ่ายต่อเดือนละสามร้อยเท่าเดิมแล้วก็ค่ารถค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาท อืมไอ้ค่าเดินทางส่วนใหญ่คนไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยเขาไม่ตัดออกมาใส่ลงในบัตรประชารัฐผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเนาะ ทีนี้ผมพูดมาถึงตรงนี้หมายความว่าไงครับ ผมอยากจะพูดให้เห็นภาพว่าถ้าบัตรประชารัฐเดิมยังอยู่ คนจนไม่ไปไหนหรอกครับก็ยังยืนอยู่ที่เดิมแหละทุกคนก็จะจนกันต่อไปเรื่อยๆโดยไม่มีเหตุผลว่าเมื่อไหร่จะกลับไปรวยสักทีหรือเมื่อไหร่จะมีโอกาสรวยได้สักทีแก้ปัญหาให้ตรงจุดคือยกเลิกบัตรประชารัฐนั้นแก้ได้ แต่ให้ไปลงทะเบียนใหม่ครับ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ว่า มีสมุดบัญชีกี่เล่ม ยานพาหนะที่ต่ำที่สุดให้ได้แค่มอเตอร์ไซค์ รถเก๋ง รถกระบะ ไม่อนุมัติ ทำไมรู้ไหมครับ รถเก๋งรถกระบะเนี่ยไม่ใช่คนจนแล้วครับ ถ้าใครบอกคนขับรถเก๋งคนขับรถกระบะเป็นคนจนไม่จริงครับ คุณอย่าลืมสิค่าซ่อมมันเท่าไหร่ค่าน้ำมันเท่าไหร่ ถ้าเขาจนเขาจะมีปัญญาตรงนี้เหรอเขาจะสามารถที่จะผลักดันตัวเองตรงนี้ได้เหรอเพราะฉะนั้น ขั้นต่ำคือมีมอเตอร์ไซค์ครับ ถ้าคนที่รวย รวยแล้วมีมอเตอร์ไซค์อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่ขอยานพาหนะเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วกันครับ ถ้าใครมีบ้านเช่านี่ยิ่งน่าสงสารต้องยิ่งช่วยเหลือเขาใหญ่ ส่วนคนอย่างผมเนี่ยนะครับ เคยขอกระทรวงพัฒนาสังคมไป ตัวเองอยากจะได้ที่อยู่กระทรวงพัฒนาสังคมบอกว่าไงครับ ให้ไปอาศัยอยู่สถานสงเคราะห์ครับ นั่นคือความคิดของภาครัฐไงครับที่เขาไม่ได้คิดจะช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง ผมมองอย่างนี้ ผมอยากจะเสนอไปที่รัฐบาลให้เอาเรื่องของผม ไปลองทบทวนดูว่าควรจะทำหรือเปล่าคือสร้างบ้านให้คนจนอาศัยอยู่ หาพื้นที่ให้เขาอยู่เขาจะไปอยู่ที่ไหนก็สร้างบ้านให้เขาอยู่ที่นั่นเสร็จแล้วก็ จัดสรรที่ดินให้เขาทำกินให้เป็นเรื่องเป็นราวจะได้ไม่ต้องออกจากบ้านไปเร่ร่อนอยู่ที่อื่นเพื่อให้เป็นภาระสังคม ดีไหมครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร อ่ะ ผมมาพูดก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าผมมาต่อยอดความเดิมในคลิปวิดีโอที่ผมได้ลงในคลิปสั้นไปนะครับ ต้องกราบขอบคุณคนดูด้วยแหละที่ดูแล้วมีปฏิสัมพันธ์กับช่องทีนี้ผมฝากไปถึงคนจนด้วยกันเองว่าการยกเลิกบัตรประชารัฐแล้วทำใหม่ เป็นสิ่งที่ควรจะกระทำตอนนี้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้ทุกคนที่ยังไม่มีสิทธิ์ตรงนี้ได้มารังเกียจรังงอนพวกเรา อย่าลืมนะครับ หลายคนเขาบ่นว่าบัตรประชารัฐนี่ดวงดีเหลือเกินเพราะว่า รัฐบาลประยุทธ์แจกมาทุกครั้งได้ทุกครั้งถูกต้องครับ มาถึงที่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยก็แจก หนึ่งหมื่น บาทก็ยังได้อีก เห็นไหมครับอภินิหารมันมีจริงๆผมอยากจะขอบคุณลุงประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยซ้ำไป ถึงจะเกลียดยังไงก็อยากจะขอบคุณท่านแหละที่ท่านให้บัตรประชารัฐมาให้ผมได้มีโอกาสได้ หนึ่งหมื่น มา อนาคตจะเป็นไงผมไม่รู้นะแต่เรื่องราวทั้งหมดก็จะประมาณนี้อ่ะ ผมคงจะไม่พูดยาวนะครับเดี๋ยวจะไปทำธุระต่อ เพื่อนๆครับ ทำความเข้าใจกันนิดนึงว่า บัตรประชารัฐเนี่ย ถ้าเราไม่ต่อยอดและปล่อยให้มันเป็นแบบเดิมเนี่ยอย่าเสียเวลาคิดมากเลย หรือจะเพิ่มเงินในบัตรก็ได้นะจากสามร้อยขึ้นเป็นหกร้อยก็ได้แล้วแต่ ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ดีเหมือนกันครับประชาชนจะได้ซื้อของอะไรได้เยอะขึ้น อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมคงไม่ยาวแล้วเดี๋ยวผมขอทิ้งท้ายที่หมายเลข บัญชีธนาคารบัญชีเดิมแล้วกันนะครับ ชื่อบัญชีธนาคารครับธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ชื่อบัญชีธนาคารครับธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่หมายเลขบัญชีธนาคาร เดิมครับ สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง ชื่อบัญชีนายยุทธการแสงดีครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ